ค่ะ คลิปนี้ก็สำหรับเพื่อนที่เกิดวันอังคารนะคะ สัปดาห์ถัดไปวันที่ 23 ถึง 29 มกราคม 2568 นะคะ สถานการณ์จะเป็นยังไงนะคะอ่ะ มีความลังเลใจนะ เหมือนเลือกอะไรบางอย่างเนาะ การงานนะ บางคนอ่ะเขาบอกว่างานที่ทำอยู่อ่ะ ก็มีความมั่นคงดีอยู่แล้วเนาะ สิ่งที่ลงทุนไปลงแรงไปอ่ะ ก็จะเกิดผลกำไรเนาะ ได้รับผลประโยชน์ แต่ว่าพื้นดวงเราเหมือนเรามองหาทางเลือกอะไรอื่นๆไว้อีกเนาะ เพราะว่าเหมือนตรงเนี้ยมัน รู้สึกว่าอาจจะ มีความ ไม่เป็นตัวเอง แล้วก็อาจจะมีปัญหากับ ผู้ใหญ่หรือหน้าที่ในองค์กรหรือหน้าที่การงานหรือว่า อยากได้อะไรที่มันเป็นตัวเองกว่านี้อ่ะมีทางเลือกที่เป็นตัวเองกว่านี้เนาะ หรือว่าบางคนน่ะ อยากที่จะหันไปลงทุน ทำในสิ่งที่ตัวเองรักมากกว่า แต่ว่ามองว่าให้ทำงานที่ทำอยู่อ่ะให้ตั้งใจแล้วก็ ใส่ใจในงานนั้นๆเนาะโดยเฉพาะคนที่ทำงานเงินเดือนอ่ะก็จะดีอยู่แล้วนะคะ ก็ถ้าสมมุติว่าถ้าจะออกจากงานหรือว่าไปทำในสิ่งที่ตัวเองชอบก็ให้ศึกษาเยอะๆศึกษาจากผู้รู้เนาะเราจะได้ ไม่ขาดทุนแต่มองว่า เรื่องการงานการเงินดีนะคะ ตอนนี้การเงินสำหรับเพื่อนที่เป็นนักลงทุนหรือว่าชอบลงทุนเกี่ยวกับเรื่องการเงินเนาะก็ให้ศึกษาดีๆเนาะการเงินมีโอกาสมั่นคงแล้วก็ไปได้เรื่อยๆ เราก็ได้รับผลประโยชน์จากตรงนั้นนะเรื่อยๆเนาะ แต่ก็ให้ดูดีๆเนาะ ให้มั่นคงอ่ะอย่าลังเล ถ้าเราคิดว่าลังเลอ่ะก็แสดงว่าไม่ใช่เนาะ สุขภาพก็ให้ระวังการปวดหัวเนาะแล้วก็ความดัน ความดันเกี่ยวกับเลือดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ากระเพาะแล้วก็ แค่นี้ค่ะ โดยรวมแล้วสุขภาพก็ดีมีความสุขดีให้ระวังแค่ตรงนั้นเนาะปวดหัวแล้วก็เกี่ยวกับ ความดันแล้วก็เลือดความดันแล้วก็เกี่ยวกับกระเพาะอะไรอย่างเงี้ย ลำไส้ประมาณเนี้ย โอเคเดี๋ยวเรามาดูความรักเนาะความรักวันอังคารเป็นไงคะความรักคนโสดเลย คนโสดความรักเป็นไงคะวันอังคาร โอเคคนโสด King of Cups ช่วงนี้ก็มีความสุขค่ะอยู่ได้โสดๆมีความสุขความสบายนะคะ บางคนอาจจะหันไป หาสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงหรือว่า ให้ความสำคัญกับคนรอบข้างเนาะ มากกว่า เพราะว่าเหมือนอาทิตย์ที่ผ่านมาเจ็บกับเรื่องความรัก เจ็บกับคนค่ะ ก็เลยหันไปสนใจ อาจจะไปเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหรือว่าไปใส่ใจแบบคนอื่นๆในแนวมิตรมากกว่าความรักนะ เนี่ยค่ะ หรือว่าไปมุ่งเรื่องการงานเนาะ แล้วก็ความสำเร็จอย่างเงี้ยมากกว่าอาจจะปิดกั้นเรื่องความรักเนาะ แต่ว่าคนโสดนะมองถ้าจะมีความรักนะ ก็จะมีความรักแบบมิตรภาพเนาะ อาจจะเป็นเพื่อนรอบๆข้างหรือว่ากัลยาณมิตรน่ะเป็นเพื่อนอย่างเงี้ยเข้ามาเนาะ หรือว่าถ้าจะมีความรักครั้งใหม่เนี่ย ก็จะเป็นความรักแบบ อาจจะเป็นความรักที่มาจากที่ทำงานเนาะ หรือว่าเพื่อนประมาณเนี้ย ฮะ ทำไมมีแต่เพื่อนช่วงนี้ <laughs> โอเค อาจจะไม่ใช่แบบไปปิ๊งแวบปิ๊งใครแล้วก็แบบ พบรักอะไรแบบเนี้ย จากทางไกลอะไม่มีเนาะ อาจจะมาจากใกล้ๆเนี่ยแหละ คนที่เราเคยรู้จักประมาณเนี้ยเนาะ หรือว่าคนในหน้าที่การงาน อ่ะ ความรักสำหรับคนที่มีคู่ ดีนะ มีแผนร่วมกันเนาะ หรือว่าที่จะสร้างความมั่นคงเนาะ หรือว่ามีการ บางคนอาจจะเป็นช่วงที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ พื้นดวงอะมีความ หึงกัน คือแบบหวงอะ มีความเป็นเจ้าของอะ หวงกัน นั่นแหละค่ะ มีความหึงหวงกันจริงๆ คือไม่อยากให้คลาดสายตาหรือว่าต้องอยู่ในบริเวณอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าตัวคนวันอังคารเนี่ยจะห่วงคนรักเนาะช่วงนี้ เพราะว่าเหมือนอดีตที่ผ่านมาบางคนนะ บางคู่มีเรื่องแตกแยกหรือว่าทะเลาะกันเนาะ มันมีเหตุการณ์อะไรที่ไม่เข้าใจอะ มีเรื่องที่แบบ ทำให้เหวี่ยงวีนหรือว่ามีเรื่องที่สภาพจิตใจแบบไม่ลงรอยกันอย่างเงี้ย แต่บอกว่าคลิปนี้เนาะจะมีการเริ่มต้นใหม่ จะมีการวางแผนสิ่งใหม่ๆร่วมกันเนาะกับคนรักเนาะ ถ้าอดีตที่ผ่านมาคือทะเลาะกันอะถึงทะเลาะกันแค่ไหนอะก็ยัง มีอาการว่าหึงหวงและยังไม่อยากให้เขาคลาดสายตาเนาะ ทั้งวันใช่ มันเหมือนมันมีเรื่องอะไรที่ให้คิดให้กังวลอะเนาะอดีตที่ผ่านมากับคู่รักอะบางคนนะวันอังคาร ก็พลังงานก็อาจจะเป็นอย่างนี้เนาะโอเค ก็มองว่าวันอังคารเนาะถ้าทะเลาะกัน ถ้ามีเรื่องผิดใจกันเนาะที่ผ่านมาก็จะมีการเริ่มต้นใหม่หรือวางแผนใหม่ในอนาคตร่วมกันเนาะ ช่วงนี้จะไม่ให้คนรักคลาดสายตาหรอก โอเค ก็วันอังคารประมาณนี้นะคะ